สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Hippo Audio ทุกๆคนนะคะ วันนี้รายการลองดูของเราก็จะพามารีวิวสินค้าที่กำลังขายดีที่ไม่ควรพลาด เรียกได้ว่าครบจบในเครื่องเดียว คุ้มสุดคุ้มแน่นอนค่ะ กับ Power Amp myNPE D-8004 ตัวนี้นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้ช่างป่องจะพามารีวิวสินค้าชุดนี้ค่ะ
สวัสดีครับนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ NPE นะครับD-8004 นะครับ เครื่องนี้เป็น Power Amp ขนาด 800 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 1,200 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ เป็นแอมป์ 4 Channel ด้วยนะครับผม ข้อดีของเขาก็คือเขาจะมีฟังก์ชัน crossover network ในตัวเลยนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ crossover ข้างนอกอีกนะครับ สามารถตัดแบ่งความถี่ที่ตัวของเขาได้เลยทีเดียวนะครับ ครั้งเดียวเลยนะครับ แล้วก็ ตัวแอมป์เองทำงานในแบบ Class H นะครับผม โดยแหล่งจ่ายไฟเป็นหม้อแปลงเทอรอยด์ลูกใหญ่เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมเปิดโชว์ไว้เลย พวกเราก็จะได้เห็นกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนภาคขยายก็จะเป็น 2 ซีกนะครับ ก็ข้างนี้ซีก 1 ซีก 2 ซีก 3 ซีก 4 นะครับ แล้วก็อันนี้คือชุดจ่ายไฟภาค Rectify นะครับ ก็จะมองเห็นได้ว่ามี capacitor อยู่ตั้ง 8 ตัวนะครับ ทีนี้ ส่วนภาคจ่ายไฟเนี่ย เท่าที่ผมดูจากหม้อแปลงเนี่ยเขาจ่ายกระแสมา 98 โวลต์เลยทีเดียวนี่คือไฟสูงของเขานะครับ เพราะงั้นการที่ไฟเลี้ยงขนาดนี้แล้ว ทำให้วัตต์ output ได้ถึง 800 เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่ทีเนี้ย เดี๋ยวเราจะอาจจะมาลองกันดูอีกทีว่าจะเป็นยังไง มีอะไรสนใจอีกตรงไหนมั้งครับ
สเปคตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะช่างป๋อง
ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มสามารถต่อลำโพงได้1ใบที่ 8 โอห์มได้กำลังขับที่ 800 วัตต์นะครับ ถ้าลำโพง 2 ใบ ได้ 1,200 วัตต์ทำงานที่ 4 โอห์มนะครับ ต่อ channel นะครับ มีทั้งหมด 4 channel นะครับ
ถือว่าเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่าถ้ารวมทั้งหมดแล้วเนี่ย จะสามารถต่อลำโพงได้ตามที่โรงงานระบุเนี่ย คือ 8 ตู้เลยด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ช่างป๋องคะแล้วความพิเศษของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงคะ
ความพิเศษของเขาก็คือเรื่องของ crossover network ที่ว่านะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อ crossover ข้างนอกอีก เราใช้ฟังก์ชัน crossover ภายในตัวเขาเลยนะครับ สามารถจัดการระบบ ในระบบ 2 ทางนะครับ
ค่ะ
ได้เลยในตัวเดียวนะครับ ตอนนี้เราต่อไว้ก็คือเราต่อกับมิกเซอร์กับ power amp ไว้เลย เราจะไม่มี crossover ข้างนอกอีก เราจะใช้ฟังก์ชันของเขาอันหนึ่งที่ลืมนะครับ เขาจะมีฟังก์ชัน limiter นะครับ ฟังก์ชัน limiter ของเขา ซึ่งจะช่วยนะครับ ช่วยให้การใช้งานนี่ง่ายขึ้น ไม่ว่าผู้ใช้งานเนี่ยจะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์เนี่ยไอตัวฟังก์ชัน limiter เนี่ยจะช่วยจำกัด ความดังของ power amp เนี่ย ให้มันเหมาะสมในการใช้งาน คือไม่ให้มันเกินกำลังขับ ไม่ให้มันดังจนเกินไปอะไรแบบนี้ save ในส่วนของความเสียหายที่เกิดจาก power amp เอง แล้วก็เกิดความเสียหายจากตู้ลำโพงเองนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมได้ต่อไปแล้วนะครับ เป็นลำโพง 2 คูณ 2ครับ ฝั่งนู้นนะครับ จากมิกเซอร์มา power amp เลยเป็นแบบ 2 ทางนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจะเปิดลองดูนะครับ เดี๋ยวให้น้องหมิงเปิดเลยนะครับ
ได้ค่ะ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวผมเล่นเพลงให้
โอเค
ไปแล้วครับ
สั่งเถอะน้องคันไอายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำดอกเอาหน้าล่อๆอ้างให้คือต่อว่ามีใจให้กันแล้วโอ้ น้องเลี้ยวบังทางซ้ายและหันมาแนมขวาไอายเคยยิ้มตาและยิ้มมาหัวใจเต้นสาวคนใดอยากกลายก็เอาไปอ้อยอายก็เห็นนะไม่อยากปล่อยให้ใจเต้นจนวายตายน้องมักไอายหลายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามไอายว่าไอายมีเมียไปที่อยากบ่มีน้องสิ
ถ้าเมื่อกี้เราดูทันนะครับ เราจะเห็นไฟ VU ที่ด้านหน้าเครื่องนะครับเขาก็จะขึ้นจนถึงเม็ดสีส้ม นั่นก็คือสัญญาณ peak เต็มที่แล้วนะครับ ฟังก์ชัน limiter จะช่วยกดสัญญาณไว้ครับ เพื่อให้ไม่ให้เกินตรงนี้ไม่ให้เกิดความเสียหายครับ อันนี้ใช้ง่ายมาก น้องหนิงมีประสบการณ์บ้างหรือเปล่าในการเปิดเพลงหรือว่าเล่นเครื่องเสียง
ไม่มีเลยค่ะ
น้อยมากใช่ไหม
น้อยมากค่ะ
ชอบฟังแต่ไม่ชอบเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ ทีเนี้ยนั่นหมายความว่าไม่ว่าใครก็ตาม ถ้าเราใช้ฟังก์ชัน limiter แล้วเนี่ยจะให้น้องให้ลูกหลานอะไรต่างๆ มาเล่นมาเปิดอะไรก็ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนครับ เมื่อใช้ฟังก์ชันนี้ เดี๋ยวเราจะเพิ่มตู้ลำโพงเข้าไปอีก เดี๋ยวทีมงานจัดลำโพงอีก 1 ชุดนะครับ อีก 4 ใบ ตอนนี้ เราจะเล่นเป็นลำโพงข้างละ 2 นั่นคือข้างละ 4 โอห์ม โดยจะมีลำโพงเสียงกลางข้างละ 2 ใบก็คือ 4 โอห์ม 2 ข้างนะครับ เป็น 4 ใบ แล้วก็ลำโพงเบส ข้างละ 2 ใบ 4 โอห์ม 2 ข้างนะครับ ตอนนี้กำลัง เอาลำโพงเข้ามานะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงกำลังต่อลำโพงนะครับ โดยลิงก์จากใบบนไปหาใบบนเลย สายจะสั้นนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ
ถือว่าเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับข้างละ 4 โอห์ม อันนี้คือสเปคที่โรงงานเขาระบุนะครับ ว่าสามารถใช้ต่อลำโพงได้ข้างละ 2 ใบหรือ 4 โอห์มนะครับ
อ๋อ
โดยที่ เราเอามาประยุกต์ใช้คือ2 Channel เป็นเสียงกลาง2 Channel เป็นเบส
ค่ะ
นะครับ โดยการแชร์ค่าพลังงานกันนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็รอทีมงานเราต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เปิดอีกที นะครับพร้อมไหมครับ ทีมงานพยักหน้าแปลว่าพร้อมนะครับ
พร้อมแล้วนะคะ
เปิดเลยครับ
เปิดเสียงเลยนะคะ
เริ่มเลยครับ
น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ใส่ตาสั่งเถอะน้องคันไอายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำดอกเอาหน้าล่อๆอ้างให้คือต่อว่ามีใจให้กันแล้ว น้องเลี้ยวบังทางซ้ายและหันมาแนมขวาไอายเคยยิ้มตาและยิ้มมาหัวใจเต้นสาวคนใดอยากกลายก็เอาไปอ้อยอายก็ เห็นนะไม่อยากปล่อยให้ใจเต้นจนวายตายน้องมักไอหลายขอเบอร์แหลกลายอยากถามไอว่าไอมีเมียไปที่ยังบ่มีน้องสิจีบเอาฉันแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันนะ แชทไลน์เด้อมักไอหลายเด้อ จืดใจน้องและก็เลยเดินไปชนแก้วฉันก็เมาเมาให้ใจกับไปเมาแสบใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็นคู่ครองกับอายน้องบักลาดไปแล้วโอ้
ตอนนี้ขับอยู่ที่ 4 โอห์มนะครับ ก็ค่อนข้างจะหนักสำหรับ power amp นะครับ อุณหภูมิก็เท่าที่วัดดูก็ประมาณ 70 องศา ไม่เกินเนี้ยนะครับ 67 68 แถวเนี้ย ซึ่งถือว่าอุณหภูมิไม่สูง ยังสามารถจับได้นะครับ
ลองดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ร้อนอยู่นะ แต่ว่าก็จับได้นะครับ
อ๋อ คือจะไม่ได้ร้อนมากก็คือจับได้
ไม่ได้ร้อนมาก คือ เขาทำงานแบบ class H นะครับ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิก็ค่อนข้างจะมีอยู่พอสมควร
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็น class D ก็อาจจะเย็นกว่านี้หน่อย
เย็นกว่านี้นิดนึงใช่ไหมคะ
แต่เพียงใช่แต่เพียงว่าคุณลักษณะเสียงเนี่ยก็จะต่างไปสักหน่อยนะครับ โอเค ทีนี้ ขออีกทีครับ ผมจะวัดไฟ output ดู ไฟอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ
อีกทีนึงใช่ไหมคะ
อีกทีนึงครับ
โอเค
เท่าเดิมเลยนะ
น้องมักไอหลายขอเบอร์แลกลายอยากถามไอว่าไอมีเมียไปที่ยังบ่มีน้องสิจีบเอาฉันแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันนะ ชัดไลน์เด้อมักไอหลายเด้อ น้องมักไอหลายขอเบอร์แลกลายอยากถามไอว่าไอมีเมียไปที่ยังบ่มีน้องสิจีบเอาฉันแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันนะ ชัดไลน์เด้อมักไอ หลายเด้อ โอ้ยโอ้ย ถูกใจน้องและก็ได้ไปฉันแก้วจะเกิด
ครับผมไฟเมื่อกี้ที่วัดได้เนี่ยประมาณ 60 นะครับ แต่จริงๆแล้วเราทำการวัดทางไฟฟ้าเขาแล้ว เขาจะมีไฟ output ที่ 4 โอห์มเนี่ยประมาณ 70 โวลต์นะครับ แต่อันนี้เป็นสัญญาณดนตรีนะครับ ไฟก็จะสวิงไปสวิงมา digital meter เนี่ยเขาก็จะจับได้ในบางเวลาเท่านั้นเองนะครับ ไฟที่โชว์เนี่ยประมาณ 60 ก็ยังถือว่าสูงนะครับ ในสัญญาณเพลง แต่ถ้าวัด pink noise ไฟจะแช่แล้วก็จะนิ่งกว่านี้แล้วก็จะเห็นได้ง่ายกว่านี้นะครับ โอเคทีนี้ ยังไม่สะใจ
ยังไม่สะใจอีกเหรอคะ
ใช่ อันนี้คือโรงงานเขาระบุว่าให้ใช้เท่านี้
ให้ใช้ 8 ใบ
ใช่
ข้างละ 4 ใบ
สี่ ใช่ ข้างข้างละ4ใบนั่นหมายว่า
อ๋อ
เสียงกลาง2เสียงเบส2ใน2 channel นะ
ค่ะ
4 channel ก็เลยได้8ใบ เท่ากับว่า
ค่ะ
channel ละ2ใบชั่น limiter ผมมองว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ คุมกระแสได้ดี crossover อันนี้ก็สำคัญ พอตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ทำงานก็ใช้ได้ ทั้งในแบบ4ใบ8ใบ10ครั้งเดียวเลย แล้วก็คุมเสียงเพราะว่าค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ราคาค่าตัวเป็นไง
ราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่คะ
น่าจะ 13,900
13,900 บาท
ใช่ สำหรับคุณภาพขนาดนี้ถูกนะ
ถือว่าถูกแล้วก็คุ้มมากเลยค่ะ
ใช้งานแบบนี้เบ็ดเสร็จเลยทีเดียวครั้งเดียวนะครับ หลากหลายงานจะใช้ลักษณะ แค่4ใบ2ใบ ใช้ในบ้านผมว่าก็เกินพอร้านเหล้าร้านอาหารเล็กๆที่มีเล่นดนตรีวงเล็กๆอะไรแบบนี้ผมว่าก็ใช้ได้นะ
ค่ะ
ที่มีพื้นที่ประมาณสัก 10-20 โต๊ะอะไรประมาณนี้แล้วก็พวกงานเช่าที่แบบ เป็นงานเล็กๆคาราโอเกะอะไรแบบนี้
อันนี้ก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้เหมาะสมมากแล้วก็ใช้งานง่ายไม่มีอุปกรณ์เยอะแยะนะครับ
เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ Power Amp myNPE D-8004 ตัวนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้า หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เสือเสียนอใส่หลอกกระเทยสิยังมาเจอเบอร์เจออยู่บ้านเดี๋ยวจากใดหมู่เขามาบอกคัดเขาจักไผ่แต่ก็ต้องไปกันเป็นทีม ทีมเวิร์คฮันนะ ฮันนะ เฮ้ เฮ้เฮ้